สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สาวต่างชาตินามโอลิเวีย เธอเดินทางมาถึงประเทศไทยจ้า ทริปของเธอเริ่มต้นที่สนามบินที่เมืองดานังประเทศเวียดนามเลยนะคะ มีอาคารที่จอดรถข้างล่าง แล้วก็มีป้ายใหญ่ ๆ ว่า DNA Media ด้วย พอเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ก็มีคำถามน่ารักน่ารักว่า "Where is your next destination?" จากนั้นภาพก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับการโชว์หนังสือเดินทางสีเขียวเหนียวน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็มีข้อความขึ้นมาว่า "To Bangkok, Thailand" โอ้โห ได้เวลาบินลัดฟ้ามาเที่ยวกรุงเทพ เมืองฟ้าอมรแล้วนะคะเนี่ย พอมาถึงกรุงเทพปุ๊บ ภาพที่เห็นก็คือความคึกคักวุ่นวายของถนน ที่เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ที่กำลังเดินเที่ยวกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ดูเหมือนจะเป็นย่านที่มีร้านรวง และแหล่งช้อปปิ้งเยอะมากๆ น่าจะเป็นถนนที่นักท่องเที่ยวรู้จักกันดีแน่ ๆ เลยค่ะ มีรถตุกๆสีฟ้าใสแล่นผ่านไปอย่างว่องไวด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ สัญลักษณ์ของการเดินทางแบบไทย ๆ ที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ตลอดทางเดินเต็มไปด้วยร้านค้าและแผงลอยขายอาหารสุดแซ่บ มีป้ายเขียนว่าโจโจ้ซีฟู้ดแล้วก็มีร้านที่ขายเมนูเด็ด ๆ อย่างต้มยำกุ้งและ Coffee Breakfast ด้วยนะคะ โอ้โห เห็นแล้วท้องร้องตามเลยค่ะ น่าอร่อยไปหมดทุกอย่างเลยจริง ๆ แถมยังมีป้ายฮัลลาลให้นักท่องเที่ยวมุสลิมได้สบายใจในการเลือกทานอาหารด้วยนะคะ เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ท่ามกลางผู้คนที่เดินผ่านไปมา ก็มีป้ายร้านแลกเงินที่เขียนว่า change และมีป้ายใหญ่โตว่า best seller ด้วยนะคะ นี่มันเป็นย่านสวรรค์ของนักช็อปและนักชิมชัดๆ เลยค่ะ ดูแล้วตื่นเต้นแทนมากๆเลยนะคะ ที่ได้เห็นบรรยากาศที่สนุกสนานและมีชีวิตชีวาแบบนี้ ยินดีต้อนรับสู่เมืองไทยอย่างเป็นทางการนะคะ ขอให้เที่ยวให้สนุกมากๆ มาปุ๊บ เธอก็มาแชร์ความประทับใจแรกที่มีต่อคนไทยเลยค่ะ ในคลิปนี้ โอลิเวียเดินทางมาพร้อมกับกระเป๋าสะพายใบใหญ่ ดูเป็นนักผจญภัยตัวจริงเลยนะคะ แล้วก็มีข้อความขึ้นมาว่า "First impression of Thailand" โอลิเวียเล่าอย่างตื่นเต้นว่า "I've been in Thailand for all about 5 minutes and I already love Thai people. Why are they so nice?" โอ้โห แค่ 5 นาทีก็ตกหลุมรักคนไทยแล้ว น่ารักที่สุดเลยค่ะ โอลิเวียเล่าถึงเหตุการณ์แรกเลยนะคะว่ากำลังพยายามซื้อตั๋วรถไฟเพื่อจะเข้าเมือง แต่มีปัญหา เพราะคุณมีแต่ธนบัตรใบละ 1,000 บาท ซึ่งตู้ขายตั๋วรับแค่แบงค์20 50 และ 100 บาทเท่านั้น คุณก็ยืนงงๆสับสนอยู่หน้าตู้ แล้วจู่ๆ ก็มีสุภาพสตรีชาวไทยปรากฏตัวขึ้นมาเหมือนมาจากไหนก็ไม่รู้ ที่น่าประทับใจมากๆ คือ เธอคนนั้นจ่ายค่าตั๋วรถไฟให้โอลิเวียเลยค่ะ แถมยังใจดีช่วยแลกแบงค์ 1,000 บาทของโอลิเวีย ให้เป็นแบงค์ย่อยๆ อย่าง 500 บาท 100 บาท และเหรียญต่างๆ ให้ด้วยนะคะ โอ้โห เห็นแล้วทึ่งและพูดว่า ไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือด้วยซ้ำ และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอมาจากไหน ช่างเป็นความมีน้ำใจที่อบอุ่นหัวใจมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะเสน่ห์ของสยามเมืองยิ้ม พอมาถึงเหตุการณ์ที่ 2 หลังจากนั้นไม่นาน โอลิเวียก็ขึ้นรถเมล์เพื่อจะไปที่โฮสเทล แล้วก็เจอกับคนขับรถเมล์ที่ใจดีสุดๆ คนขับรถเมล์ถึงขนาดเปิด Google Map ช่วยหาเส้นทางไปโฮสเทลให้คุณ และยังช่วยยกกระเป๋าใบยักษ์ของคุณลงจากรถเมล์แล้วบอกโอลิเวียด้วยว่าต้องลงป้ายนี้ โอ้โห โอลิเวียโชคดีที่เจอคนไทยที่น่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ย ไม่ว่าเจอใครก็มีแต่คนช่วยเหลือไปหมดเลยจริงๆค่ะ โอลิเวียได้สรุปในคลิปว่า "These people are so nice" และ so kind เป็นการเริ่มต้นการเดินทางในประเทศไทยที่น่าประทับใจจนต้องอิจฉาเลยนะคะ คนไทยใจดีจริงๆนะคะเนี่ย
หลายคนมาเห็นและนิ่งไม่ไหว คอมเมนต์แรก ๆ ที่เข้ามาร่วมต้อนรับการมาถึงประเทศไทยของคุณนักเดินทาง อย่างพร้อมเพรียงเลยค่ะ มีคนเข้ามาบอกว่า "Welcome to Thailand" และอีกคนก็ต้อนรับพร้อมกับย้ำฉายาของประเทศเราว่า "Welcome to Thailand, the land of smiles" ซึ่งคุณนักเดินทางก็ตอบกลับอย่างน่ารักว่า "Thank you" และ "So beautiful here" เป็นการตอบรับความสวยงามของเมืองไทยที่แสนประทับใจเลยค่ะ มีคนไทยเข้ามาแสดงความเห็นถึงความมีน้ำใจที่เขาเจอด้วยนะคะ โดยบอกว่า "Yes, that's the way we do" เป็นการยืนยันว่าสิ่งที่เขาเจอคือวิถีของคนไทยจริง ๆ ค่ะ คุณนักเดินทางก็ตอบกลับด้วยอีโมจิยิ้มและหัวใจอย่างดีใจเลยค่ะ จากนั้นก็มีคอมเมนต์ต้อนรับจากหลาย ๆ ท่านเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ทั้งต้อนรับอย่างเป็นทางการ พร้อมอวยพรให้การเดินทางเต็มไปด้วยการผจญภัย และขอให้อาหารอร่อยๆของเราถูกใจจนอิ่มหนำสำราญเลยค่ะ นอกจากนี้ก็มีคำอวยพรให้เดินทางอย่างมีความสุขด้วยค่ะ "Have a nice trip in Thailand" และ "Welcome to Thailand" คุณนักเดินทางก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาอวยพรค่ะ มีคอมเมนต์หนึ่งที่แอบแซวและเตือนเรื่องสำคัญให้ระวังด้วยนะคะ โดยเตือนให้ระวังมอเตอร์ไซค์และรถยนต์เวลาข้ามถนนเป็นพิเศษเลยค่ะ ซึ่งคุณนักเดินทางก็รับทราบ พร้อมหัวเราะเบาๆว่า "ฮ่าฮ่า yes, making sure to watch the roads."
และมีคอมเมนต์จากคนไทยที่น่ารักมาก ๆ ที่เผยความรู้สึกของคนไทยส่วนใหญ่ค่ะ โดยบอกว่า คุณรู้ไหมว่า คนไทยส่วนใหญ่ดีใจเสมอเมื่อมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาขอความช่วยเหลือ หรือมาพูดคุยด้วย แม้จะสื่อสารกันยากก็ตาม เป็นการตอกย้ำความใจดีของคนไทยได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ที่แนะนำแหล่งของกินที่น่าสนใจค่ะ โดยเชิญชวนให้ไปเที่ยว พร้อมบอกว่ามีอาหารรอให้ไปชิมเยอะมาก ๆ เลยค่ะ โอ้โห เป็นคอมเมนต์ที่จบด้วยความอร่อยเลยนะคะ เป็นการต้อนรับที่น่ารักและเต็มไปด้วยมิตรภาพจริง ๆ ค่ะ วันรุ่งขึ้น โอลิเวียกำลังนั่งพักผ่อนสบายๆในร้านคาเฟ่ที่ดูร่มรื่นมากๆเลยค่ะ มีหลังคากันแดดกันฝนดี แล้วก็ตกแต่งด้วยไม้ และผ้าสีโอโรอิดดูเข้ากับธรรมชาติรอบๆ อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ เปิดประเด็นมาอย่างน่ารักเลยว่า "I don't really know how I'm ever supposed to return to cafes in England, to be honest." โถ สงสัยจะติดใจคาเฟ่ที่เมืองไทยเข้าให้แล้วสิเนี่ย เหตุผลที่รู้สึกแบบนั้นก็เพราะสั่งเครื่องดื่ม Mango Shake หรือน้ำมะม่วงปั่นมาดื่ม ซึ่งมันอร่อยอร่อยมากๆ แถมราคาถูกสุดๆ คือน้อยกว่า 1 ปอนด์ Oh my god ทั้งอร่อยทั้งถูก แถมยังได้นั่งในบรรยากาศดีๆ แบบนี้ คาเฟ่ที่อังกฤษจะสู้ได้ยังไงล่ะคะ จากนั้นก็หันกล้องไปให้เราดูวิวที่มองเห็นจากที่นั่งหนังคุณ ภาพที่เห็นคือทางเดินเล็กๆ ที่มีต้นไม้เขียวขจีล้อมรอบ มีชุดโต๊ะเก้าอี้ไม้ให้นั่งชิล แล้วด้านหลังก็เป็นวิวภูเขาหินปูนที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าสีครามสดใส เป็นวิวที่สวยงามและสบายตามากๆเลยนะคะ ในตอนท้ายของคลิปมีข้อความระบุชื่อสถานที่ด้วยค่ะว่า เขาสก Country Bar and Restaurant อ๋อ โอลิเวียไปเที่ยวที่เขาหลัก หรืออุทยานแห่งชาติเขาสกนี่เองนะคะ ช่างเป็นที่ที่น่าไปพักผ่อนมากๆเลยค่ะ สมแล้วที่โอลิเวียจะไม่อยากกลับไปคาเฟ่ที่บ้านนะคะ เพราะบรรยากาศแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ดูเหมือนโอลิเวียกำลังเพลิดเพลินกับการพักผ่อนที่ประเทศไทยมาก ๆ เลยนะคะ